วันนี้เราจะมาทำอาหารเหนือ จอผักกาด กันครับ ล้างผักกาดให้สะอาดก่อน หั่นผักกาดเป็นท่อนพอดีคำ
ตำพริกกับกระเทียมให้หน่อย
เตรียมหมูชิ้นเล็กๆ ไว้ใส่ในหม้อ ตั้งหม้อใส่น้ำซุปให้เดือด ใส่พริกตำกับกระเทียมลงไป ตามด้วยหมูชิ้นเล็กๆ
ใส่ผักกาดลงไปทั้งหมด
ปรุงรสด้วยน้ำปลาและเกลือ ต้มต่อจนผักกาดนุ่ม
จอผักกาดร้อนๆ